แซวสาวกันไปแซวสาวกัน งานป่างามบ่ป่ะ
<laughs> งามอยู่ <laughs> เพราะกูคือมักป่าแต่ว่า <laughs> วุดดี้
ฮะ อยากเข้าวัดต้องทำบุญ อยากได้ใจคุณต้องทำไงเนี่ย โอ้ วัดมันมาขาวเดี๋ยววะ ว่าล่ะ
หมายถึงหยังปลา
หมายถึงวัด
อ๋อ
วัดขาวขาวมา ขอจากดอกเธอ เธอให้กันที่เฮ็ดมันให้ดี
มึงจะพูดแบบนั้นได้ไง
ดอกไม้
ดูกู ดูปากกู ด้วย
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรัก